ดูให้ชัดกับทัศนัยวันนี้พาคุณผู้ชมมาดูเส้นทางของไข่ไก่จากฟาร์มถึงมือผู้บริโภคว่าต้นทุนที่แท้จริงเป็นอย่างไรทำไมถึงต้องจ่ายเงินซื้อไข่ไก่แพงขึ้นครับ เริ่มจากซื้อลูกไก่หรือว่าไก่รุ่นมาเลี้ยงตัวละยี่สิบห้าบาทเลี้ยงนานสี่เดือนถึงจะย้ายเข้าฟาร์มเป็นไก่ยืนกรงได้หรือจะซื้อแม่พันธุ์ไก่ยืนกรงมาเลี้ยงตัวละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเลี้ยงนานสี่สัปดาห์ถึงจะเริ่มออกไข่แต่จะให้ไข่ฟองเล็กก่อนหลังจากนั้นหนึ่งเดือนจะออกไข่ขนาดใหญ่ขึ้นและเริ่มจำหน่ายเป็นไข่คละหน้าฟาร์มได้โดยแม่พันธุ์ไก่หนึ่งตัวยืนกรงออกไข่ได้นานสิบห้าเดือนครับ ต้นทุนอาหารไก่เฉลี่ยสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมค่าขนส่งอีก สิบสี่ถึงสิบห้า บาทต่อกิโลเมตรรวมกับต้นทุนแฝงจากโรคในไก่ทำให้เกษตรกรมีต้นทุนเพิ่มขึ้นเฉลี่ยเป็นฟองละสามบาทครับ คุณผู้ชมครับไข่ใบนี้นะครับมีความผิดปกติครับเพราะว่าผิวตะปุ่มตะป่ำไม่เรียบเนียนเหมือนไข่ทั่วๆไปนะครับซึ่งเกิดจากการที่แม่พันธุ์ไก่ครับมีโรคเครียดทำให้รังไข่ทำงานผิดปกติหรือว่าเป็นเรียกว่าโรคไข่ลดนั่นเองนะครับซึ่งทำให้ไข่ออกมานั้นไม่มีคุณภาพนะครับซึ่งตอนนี้ครับเป็นต้นทุนแฝงที่เกษตรกรนั้นต้องแบกรับภาระอยู่ครับเพราะว่าไม่สามารถนำไข่ไปจำหน่ายได้ถ้าเกิดแม่พันธุ์เป็นโรคไข่ลดแบบนี้เกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของไก่ในรุ่นนะครับต้องปลดไก่ออกไปจากฟาร์มทันทีครับ คุณผู้ชมครับขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนของการคัดแยกไข่ลงใส่ในแผงนะครับไข่จะถูกลำเลียงออกมาทางสายพานออกมาจากเล้าไก่ที่อยู่ด้านในนะครับแล้วก็นำใส่แผงแบบนี้ครับคละขนาดคละเบอร์กันไปนะครับซึ่งเป็นที่มาของคำว่าไข่คละหน้าฟาร์มนั่นเองครับแล้วก็ถูกนำมาเรียงใส่แผงแบบนี้เพื่อรอขนใส่รถเอาไปให้กับลงที่จะมารับต่อไปนะครับพี่ครับตอนนี้ราคาไข่คละหน้าฟาร์มที่เราจำหน่ายอยู่ทุกวันนี้เนี่ยราคาเป็นยังไงบ้าง
ราคาไข่คะณตอนนี้ณวันนี้คือสามบาทสามสิบ แล้วมีแนวโน้มที่จะปรับราคาขึ้นไป
ครับ
ก็คือว่าณตอนนี้คือราคาไข่หน้าฟาร์มตอนนี้คือเป็นราคาที่เกษตรกรอยู่ได้
อืม
แต่ณตอนนี้คือเกษตรกรได้มีทำการปลดไก่ออกไปก่อนหน้านี้ตอนเมื่อศาสตร์จีนเมื่อคือสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
มีการปลดออกไปเยอะมากทำให้ปริมาณไข่ตอนนี้ ลดน้อยลง
อ๋อซึ่งเป็นที่มาของราคาขายที่มันดีดตัวแพงขึ้นไป
ในปีห้าห้าเนี่ยเกษตรกรเนี่ยขาดทุนมาประมาณสิบสองเดือน
อืม
ถึงสิบห้าเดือน
ครับ
ณตอนนี้เกษตรกรเพิ่งมีกำไรได้เดือนหรือสองเดือน
จากราคาสามบาทสามสิบ
ใช่ครับก็เลยน่าจะให้มันเป็นตามกลไกตลาดสักนิดหนึ่งเพราะว่าเกษตรกรเนี่ยจะได้อยู่ได้จะได้แข็งแรง
อืม
แล้วเวลาถึงเดือนตุลาปุ๊บเนี่ยปริมาณไข่เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นโดยมีความต้องการ ลดน้อยลงจากการ ปิดภาคเรียน
อ๋อ
สองก็คือกินเจ
ครับ
ปริมาณตอนนี้จะมีไข่เหลือสะสมและปริมาณไข่ตัวนี้มันจะถูกลงและราคาจะต่ำลง
ขั้นตอนต่อไปครับจะลำเลียงไข่ที่ถูกใส่ในแผงแบบนี้ไปให้กับคนที่จะมารับไข่ไปขายต่อนะครับหรือที่เรียกว่าลงไข่หรือว่าโรงคัดแยกไข่ครับนำไปคัดแยกเป็นเบอร์ศูนย์ถึงเบอร์ห้าแล้วก็ส่งต่อไปขายให้กับผู้บริโภคต่อไปครับ ราคาไข่ไก่จะเพิ่มขึ้นเมื่อออกจากโรงคัดแยกไข่ส่งต่อให้ร้านค้าปลีกโดยจะบวกขึ้นไปอีก สิบถึงสี่สิบ สตางค์ต่อฟองตามเบอร์ของไข่ที่ใหญ่ขึ้นแต่บางรายแอบฉวยโอกาสบวกราคาเอากำไรเกินจริงทำให้เมื่อถึงมือผู้บริโภคราคาขายจะอยู่ที่ฟองละ สี่ถึงห้า บาทครับ
แบบอากาศมันร้อนจัดครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อร้านขายของชำรับไข่ไก่มาต้นทุนเพิ่มสูงขึ้นครับก็ต้องปรับราคาขายเพื่อให้ขายได้กำไรนะครับแต่ว่าจากการลงพื้นที่สำรวจวันนี้พบว่าช่องว่างตรงกลางครับระหว่างฟาร์มไปถึงมือผู้บริโภคในส่วนของพ่อค้าคนกลางยังไม่มีใครเข้าไปควบคุมดูแลนะครับเพราะมีบางคนบางรายฉวยโอกาสปรับขึ้นราคาในภาวะไข่ไก่ขาดแคลนตอนนี้ครับทำให้ผู้บริโภคอย่างคุณผู้ชมได้รับผลกระทบนั่นเองครับภารกิจปั้นจ่าถ่ายภาพดูให้ชัดกับทัศนัยสวัสดีครับ
ก็เข้าใจผู้